จากหน้าไพ่นะ มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะคะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ลมเมถุนตุลกุมนะคะ ไม่มีธาตุไฟนะ แล้วก็เด่นๆนะ มีเป็น Devil ราศีมังกรนะ อ่า Chariot กรกฎนะคะอ้อมี The Star ราศีกุมนะ ก็จะมี อ่า ดินน้ำ ลมนะ แล้วก็เด่นเป็น Devil ราศีมังกร The Star ราศีกุม เอ่อ Chariot กรกฎนะ แล้วก็ The Lover คือเมถุนนะ ก็จากหน้าไพ่นะ King of Swords นะ ณ ตอนนี้นะ เออ แล้วก็มาขยายด้วย Chariot นะ Chariot นี่คือเป็นต่างแดนต่างชาติได้นะ เป็นคนในเครื่องแบบนะ สำหรับตัว Chariot เนี่ยนะ ก็มาขยาย The Star นะ คือ The Star คุณยังเป็นความหวังสำหรับเขาอยู่นะ แต่ตอนนี้อารมณ์เขาอาจจะไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าเป็น King of Swords นะ น่าจะมีความเรียกว่าหงุดหงิดหึง แล้วก็ไม่เข้าใจอยู่นะ King of Swords นะ มีความกระฟัดกระเฟียดนะ หรือว่ามีความหงุดหงิดใจ บางอย่างอยู่นะหึงอยู่นะ ไม่พอใจนะ เพราะว่าถือดาบแล้วนะ King of Swords ถือดาบนะ แต่ว่าก็ยังหวังกับคุณอยู่นะ อาจจะด้วยความ เอ่อ น้อยใจหงุดหงิดใจหึงก็ได้นะ Chariot นะ เป็นคน ที่อยู่ต่างแดนนะ ต่างชาติได้นะ คนในเครื่องแบบ แล้วก็อย่างที่บอกนะ ถ้าเป็น Chariot นี่จะแปลว่า เขาอาจจะมาเคลียร์นะ กับปัญหานะที่เกิดขึ้นนะคะ หรือ เอ่อ เรียกว่าจะมีการต่อสู้หรือว่าฝ่า อะไรมานะ ปัญหานะ ห้าถ้วยนะ มีความ เสียดายเสียใจหรือคิดถึงอยู่นะ ห้าถ้วยแล้วยังมาห้าดาบอีกนะ โอ้ อันนี้เป็นคู่เลยนะ ถ้าเป็น King Sword กับ Queen Sword นะ เจอกันนะ เป็นคู่ที่มีประเด็นนะ เป็นประเภทเดียวกันเลยนะ พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะ ก็ถือดาบเรียกว่าเป็นคู่ที่มีประเด็นตัด ตัดกันยากนะ ก็เหมือนมีเวรกรรมด้วยกันนะ เพราะมันดาบขึ้นนะ ไพ่คู่นะเป็นคนแดนไกลต่างแดนนะ ยัง เป็นความหวังยังรู้สึกดีอยู่นะ แต่ว่ามีเรื่องที่ถือดาบคนละเล่มเลยนะ อืม น่าจะมีเรื่องไม่พอใจกันอยู่นะ ถ้าถ้วยล้มลงนะความสัมพันธ์จบลงไปแล้วก็ได้นะ มีความเสียดายเสียใจคิดถึงอยู่นะ ห้าดาบนะ มีปากเสียงหรือมีความไม่เข้าใจกัน มี เอ่อ เรื่องที่ต้องงอนง้อหรือว่าห้าดาบคือ คนหนึ่งจะเห็นว่าปิดหน้าร้องไห้เลยนะ ห้าดาบนี่ก็คือลักษณะของ การยอมแพ้ไม่คิดจะไปต่อนะ เนี่ยห้าถ้วยก็เลยล้มลงนะแปดดาบอึดอัดกลับไม่ได้ไปไม่ถึงอีกนะ ยังหาทางออกไม่ได้นะ แต่ว่าก็ตัวเองก็ทรมานอยู่นะ เพราะว่ามาขยายด้วย Devil อีกนะ Devil เป็นอะไรที่ ด้านมืด ด้านเทาสีดำได้นะ ก็คือ ยังตัดไม่ได้นะ มีบ่วงกรรม มีคู่กรรมวิบากกรรมอยู่นะ เป็นอะไรที่ด้านมืดนะ หรือ เขาหาทางออกไม่ได้นะ เพราะว่า Devil นี่คือเป็นลักษณะของกิ๊กชู้นอกใจได้นะ แต่ว่านะตอนนี้นะคุณเป็นสาวโสดคนโสดไปแล้วนะเก้าเหรียญนะดูแพงนะสวยนะก็เออหล่อรวยหรือว่าสวยโสดสวยรวยปังได้นะเก้าเหรียญนะก็คือเป็นคนโสดนะที่ไม่คิดว่าอาจจะไม่เอาเขาแล้วก็ได้นะ คือมีปัญหากันมานะทั้งห้าดาบห้าถ้วยนะแล้วถือดาบคนละเล่มอีกนะ The Lover นะเป็นรักทางเลือกนะแล้วก็เป็นคนรักเก่าจะมีการวนเวียนกลับมานะส่วนใบนี้เป็น อืมหกดาบนะเดี๋ยวหกหรือเจ็ดอ่ะเป็นหกดาบนะหกดาบก็คือเขามุ่งหน้าไปแล้วนะเขาอาจจะ move on ไปก่อนนะพยายามที่จะมุ่งหน้าไปนะแต่ยังหันหลังกลับมาแสดงว่ายังรู้สึกยังห่วงอยู่นะเพราะว่ายังมี Devil อยู่แล้วนะ Devil ก็ยังไม่ตัดอยู่แล้วนะหกดาบก็คือพยายามที่จะก้าวไปข้างหน้าหาอนาคตนะแต่ว่าใจยังอยู่นะยังตัดไม่ได้แล้วก็ยังมีความผูกพันนะเป็นคนเก่ากัน The Lover นะมีความรู้สึกยังยังรักยังชอบอยู่แต่มีปัญหากันก็เลยค่อนข้างจะยังหาทางออกไม่ได้นะแก้ปัญหายังไม่ได้นะแต่ว่ายังรู้สึกรักชอบอยู่นะแล้วหกถ้วยจะมีการวนเวียนกลับมานะในในวันหนึ่งนะแต่ตอนนี้เหมือนเขาหอบสัมภาระหรือว่าทิ้งปัญหาไว้ก่อนนะมุ่งหน้าไปก่อนนะไปหาอนาคตหรือว่าหันหลังให้คุณไปชั่วคราวก่อนนะหกดาบก็คือ move on นะแต่ move แบบยังหันหลังนะหรือไม่ก็คือ move ทั้งที่ยังมีปัญหาอยู่นะไม่ได้เคลียร์กันนะแต่ว่าในใจเรียกว่าถอดใจแล้วก็เศร้าเสียใจคิดถึงด้วยนะทั้งห้าดาบห้าถ้วยนะแปดดาบก็ยังหาทางออกไม่ได้นะแต่ว่ามี Devil กับหกถ้วยแปลว่าจะได้กลับมานะอาจจะมีปัญหาเรื่องเอ่อการนอกใจนะคะก็ได้นะ Devil หรือไม่คือการที่ยังตัดคุณไม่ได้นะก็เลยเป็นแปดดาบนะหาทางออกไม่ได้นะอึดอัดอยู่นะแต่ว่ามีหกถ้วยกลับมานะแต่กลับมาแบบปัญหามันยังไม่ได้แก้ค่ะก็คือเพียบเลยแล้วก็ The Lover นะก็อาจจะเอ่อคุณอาจจะกลายเป็นทางเลือกนะในอนาคตนะหลังจากเลิกกันหรือห่างกันไปแล้วหรือมีเหตุที่ต้องแยกกันนะ The Lover จะกลายเป็นรักทางเลือกนะจะไม่ใช่คู่รักอีกแล้วนะเป็นคนที่ยังรู้สึกชอบหรือหลงใหลหรือยังรู้สึกดีอยู่แต่ว่าไม่ใช่คู่แล้วนะเพราะ The Lover ก็คือเอ่อเป็นลักษณะคือยังชอบชอบอยู่แต่ว่าไม่ใช่คู่นะเป็นรักทางเลือกเท่านั้นนะแล้วมี Devil ด้วยนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้